นะครับ นะสิบห้าเนี่ย ไม่ใช่รอบเดียวนะครับ ส่วน Legends ตัวนี้แปลว่าตำนานนะลูกตำนาน ตำนานนี่ไม่ใช่ว่าจำแป๊บเดียว แต่ถ้ามาดูสดได้ด้วยก็ดีนะครับเพราะคุณครูจะได้มีเพื่อนนะครับนะ โอเคครับเข้าต่อในเนื้อเรื่องกันเลยนั่นคืออ่าคำสั่งที่แปดแล้วนะครับว่า say the word นะครับ นักเรียนชั้นป .หก นี่เราต้องรู้คำศัพท์ให้ละเอียดนะลูกนะว่าศัพท์หนึ่งๆเนี่ยแปลว่าอะไรบ้างนะครับ say นะครับแปลว่าพูดแปลว่ากล่าวแปลว่าบอกนะครับนะ the word เติม s ก็คือคำศัพท์หลายๆคำนะครับนะคุณครูก็เลยแปลให้ว่าจงพูดคำศัพท์และอย่าลืมว่าในการแปลนั้นแปลได้หลายแบบนะลูกนะนะภาษาอังกฤษเนี่ยแล้วแต่เทคนิคของคุณครูแต่ละท่านนะครับว่าจะแปลว่าอะไรเราอย่าไปยึดติดนะครับว่าต้องแปลให้เหมือนกันนะครับนะนี่ขอเน้นเลยนะครับ listen นะครับแปลว่าฟัง and แปลว่าและ repeat แปลได้อย่างน้อยสองอย่างนะครับก็คือแปลว่าทบทวนกับแปลว่าพูดตามแต่ในที่นี้นะครับมีคลิปซีดีมาเห็นอย่างนี้ก็คือให้เราพูดตามนะครับนะ ให้เราพูดตามเพราะฉะนั้นนักเรียนมาฟังก่อนนะครับจากคลิปเสียงต้นฉบับแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาแปลและพูดตามกันนะครับ
C D Script thirty-six for Student's Book. Activity eight. Say the words. Listen and repeat. Consonant sounds. Initial sounds. Laos. Land. Last. Singapore. Sunset. South. Vietnam. Video. Vegetable. Final sounds. East. West. Best. Pen pal. Well. Temple. Love. Twelve. Have. Singapore. River. R.
มีท่านผู้ชมนะครับคุณฮานะจาง ฮานะจางนะครับบอกว่าเป็นประโยชน์มากๆครับขอบคุณมากๆนะครับนะกระผมครูอภินันท์เจ้าของช่อง krunan Channel เนี่ย ได้ทำช่อง krunan Channel คือคือฉีกแหวกแนวไปจากท่านยูทูบเบอร์ท่านอื่นนั่นก็คือคุณครูนำตำราเรียนนะครับนะ มาสอนให้เลยในเบื้องต้นนั้นก็คือนำเอาหนังสือ วิชาภาษาอังกฤษชั้นม สาม นะครับ เพราะตอนนั้นคุณครูเป็นคุณครูสอนอยู่ที่โรงเรียนนะครับนะใช้หนังสือเล่มนั้นก็เลยเอามาสอนให้เลย สอนให้หมดทุกหน้าเลยนะครับ คลิปละหนึ่งหน้าตั้งแต่หน้าแรกหน้าที่หนึ่งจนถึงหน้าที่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยแปดนะครับนะถ้าจำไม่ผิดในวิชาของชั้นม สาม เพราะฉะนั้นก็เลยเห็นว่าเออมีประโยชน์นะครับ เดี๋ยวนี้เราใช้สื่อให้เป็นประโยชน์นะครับ ขอขอบคุณคุณหานาจางนะที่บอกว่าเป็นประโยชน์มากๆครับ ครับผมผมก็เลยได้ได้ถือเอาการกระทำเช่นนี้นะครับนะมาลง YouTube ซะเลย ก็เลยตอนนี้ลาออกจากการเป็นครูมาก็เลยคิดว่าเออเรามีความรู้อยู่บ้างนะครับนะก็เอามามาทำเป็นยูทูบเบอร์ซะเลย นะครับขอบคุณมากๆนะครับนะที่ชื่นชมเข้ามานะครับ อย่างไรเสียก็ขอแนะนำให้ลูกๆหลานๆช่วยติดตามนะครับนะถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับผม ตอนแรกๆนั้นคุณครูอภินันท์ก็ไม่ค่อยกล้าทำหรอกนะครับ เพราะว่ากลัวจากความรู้จะสู้ท่านยูทูบเบอร์ท่านอื่นๆไม่ได้นะครับ ที่ท่านจบเมืองนอกเมืองนามานะครับนะ คุณครูนี่เป็นเป็นเด็กบ้านนอกนะครับนะบวชเรียนนะครับผม บวชเรียนเป็นพระนะครับสิบกว่าปีนะครับ ก็เรียนมหาวิทยาลัยพระ นะครับ แต่ว่าสมัยนั้นก็ยังดีที่ว่าให้พระเรียนภาษาอังกฤษได้นะครับ คุณครูก็เลยจบเอกวิชาภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ได้เกียรตินิยมพ่วงท้ายมานิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าชีวิตไม่ได้ไม่ได้สอบก็เป็นข้าราชการครูนะครับนะ ไปเดินชีวิตทางงานธนาคารนะครับนะ เป็นพนักงานธนาคารด้านต่างประเทศ โอเคครับ เอาเป็นว่าจบหน้าที่เจ็ดสิบห้านะครับ เดี๋ยวโม้ออกนอกเรื่องเพลินๆ ไปเรียนต่อหน้าที่เจ็ดสิบหกกันต่อนะครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.